พอไก่สุกแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำไปเลยค่ะ ใส่ข่าตะไคร้หอมแดงลงไปนะคะ แล้วค่อยใส่เห็ดลงไป
เห็ดนางฟ้า
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุน รายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ทางช่อง YouTube Membership ค่ะ โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่เราแจ้งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เห็นเชฟเอา หม้อมาตั้ง ก็จะต้องมีเมนูต่อไป อันนู้น เทโพครับมีคลิปที่แล้ว กะทิ อันนี้อะไรครับเชฟ
อันนี้หางกะทิ อันนี้ต้มข่าไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่ครับ
ต้มข่าไก่
หางกะทิลงไปแล้ว
ตักน้ำหางไว้ก่อนค่ะ ไก่อันนี้พริกแกงนะคะ
นี่ตามหาไก่กันฮะ
จ้ะ
อ๋อ
นี่หาไก่
อ๋อใช้อันนี้
จ้ะ นางล้างผิดแน่ๆเลยนะแม่เยอะ
คือเชฟกำลังหาไก่เพื่อต้มข่า
สองที่ใช่ไหม แสดงว่า ล้างผิดไหม
เครื่องต้มข่า ข่า ตะไคร้หอมแดง
นะคะของไก่ด้วยนะ นะคะพอน้ำเดือด เอาไก่ลงไปเคี่ยวค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวไก่ก่อนนะคะ ไก่ก่อนนะคะ ไก่ไม่ได้เคี่ยวไปก่อนค่ะ
เคี่ยวให้นุ่มก่อนนะฮะ
ให้ไก่เปื่อยให้ไก่สุก
เคี่ยวกับกะทิ
พอไก่สุกแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำไปเลยค่ะ ใส่ข่าตะไคร้หอมแดงลงไปนะคะ แล้วค่อยใส่เห็ดลงไป
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า แดงกินหน้าไปนิด อันนี้ก็เป็นค่ะแดงค่ะปั่นใส่ต้มข่านะคะ
พริกแดงจินดา หอมมาเลยฮะหอมพริกพอปั่นแล้ว
นี่ก็ประมาณนี้นะคะ คือต้มข่าก็จะไม่เผ็ดมาก
นี่ฮะ ของชอบพี่โดโด้ต้มข่าไก่ใส่เลือด เลือดไก่
ไข่ แล้วเราก็เติม หัวกะทิลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเคี่ยวกับเผ็ดกับเลือดอีกทีหนึ่ง จะรอเขาเดือดทีนึงค่ะ
ต้มข่าเราเดือดจัดแล้วครับ เชฟก็จะปรุง
พอเดือดแล้วก็ปรุงค่ะ อันนี้เกลือเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าเห็ดมันมีน้ำ
ปรุงรส
อันนี้ก็น้ำตาลนะคะ ใส่แล้วใช้5ช้อน น้ำพี่ขอน้ำมะนาวหน่อย
มะนาว
อันนี้เป็นน้ำมะนาวนะคะ
มะนาวแท้นะฮะคั้นเอาไว้
แท้ค่ะ
เบาเบาไฟ
ค่ะเพราะว่า นี่ใส่มะนาวแล้ว ใส่ มะนาวนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเพราะว่าเราต้องการน้ำสีขาว ใช้มะนาวล้วนๆเลยค่ะ เราใส่น้ำมะขามเปียก
สี
สีมันจะคล้ำ น้ำต้มข่าจะไม่ขาว
แต่มันก็เปรี้ยวไม่เหมือนมะนาวใช่ไหมมะนาวมันจะเปรี้ยว
คือปกติแล้วต้มข่ามันต้องมีน้ำมะขามหน่อยแล้วก็น้ำ มะนาวผสมกันนี้ค่ะ
แต่เราอยากได้สี
ใช่
ไม่อยากให้สีมันคล้ำลง
ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกเนี้ยเราจะไม่ได้สีนี้ค่ะน้ำจะไม่ขาว ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้แล้วครับ สุดท้าย
ใบมะกรูด
ขยี้ใบมะกรูดลงไปครับ ตอนนี้คือแต่งหน้า
ค่ะอันนี้แต่งหน้าค่ะ ใส่น้ำ เนื้อพริกเผาไปหน่อยค่ะให้มีสีสัน ก็ผักชีฝรั่ง เพิ่มความหอม ก็คล้ายๆต้มยำนะคะแต่ว่าอันนี้เราต้มกับกะทิ สียังไม่ได้ค่ะ ไม่แจ่ม
เอาตรงน้ำมัน
ค่ะเนื้อไม่น้ำมันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวได้เลย
เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับนี่ครับโอ้มาอยู่ หน้าร้านแล้วน่าทานมากเลยสีสันสวยงามต้มข่าไก่นะครับ
ต้องค่ะ
ผมขอต้มข่าไก่หนึ่งถุงครับพี่อ้อมครับ นี่ เห็นป้ายข้างหลังพี่อ้อมร้านพี่อ้อมมีคนละครึ่งด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะมีคนละครึ่งค่ะขายดีค่ะอาจารย์ ตอนแรกคิดว่าจะทำยุ่งยากเวลาขายของแต่ไม่เลยค่ะ
ไม่ยุ่งนะฮะ
แป๊บเดียวค่ะ เน็ตหนูเร็วแล้วก็แป๊บเดียว
อ๋อ ก็ถือโทรศัพท์กันมา
ค่ะ
เนี่ยฮะ
มาเลยค่ะยินดี
คนละครึ่งคนละครึ่ง ครับเดี๋ยวไปทานกันที่บ้าน
เพื่อนๆครับ
ตรี
มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาต้มข่าไก่มาให้ พี่โดโดชิม แต่พี่โดโดกินไก่ทอด <laughs> เมื่อคลิปที่แล้วหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยอยู่ในชามนู่นนะกินไก่ทอดสมุนไพร สูตรเชฟทองนะใช้แป้งทอดกรอบ พี่โดโดมากินกับข้าวต้มเฉยเลย
วง
อร่อยไหมพี่โดโดสวัสดีเพื่อนๆก่อน
เจิด
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่โดไม่กินต้มข่าไก่เหรอนี่ ต้มข่าไก่นะครับ โอ้ไก่เยอะแยะมากเลยอาโดกินเลย ต้มข่า เอาไหม เดี๋ยวผมชิมบอกรสชาติเพื่อนๆก่อน นี่ครับ น้ำต้มข่านี่หอมกรุ่นเลยครับ แล้วก็ ไก่ ก็ชิ้นใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้า ชิมน้ำบอกเพื่อนๆนะ โดกินเลยต้มข่าไก่ เข้มข้นเข้มข้น หวานหวานเปรี้ยวๆ รสชาติต้มข่าไก่ฮะหอม
ต้มปลา
หอมข่าตะไคร้ ชิมกับไก่หน่อย
น่าคือ บาเตอร์ต่างคม
ไก่นุ่ม กำลังดีเลยครับ คงเป็นเพราะว่าเชฟเขาเคี่ยวไก่ได้ที่เลย ชิมเห็ด อร่อย รสชาติดีมาก ไม่รู้อร่อยไหม อร่อยไหม พระเจ้าอะไร
รถมา
นี่ครับ
โดกินอย่างอร่อยอร่อยมาก ก็เพื่อนๆครับ ที่ช่วงนี้ ตอนเริ่มต้นตอนลงท้ายของคลิปจะเห็นรูปการ์ตูนนะฮะ จะมีรูปการ์ตูนเป็นหน้าเด็กนั่นก็คือออกแบบเป็นการ์ตูนที่เป็นตัวโดโด้นะครับ แล้วก็ยังมีการออกแบบที่จะไปทำเสื้อด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตาม เสื้อที่เราจะออกแบบมาฉลองในโอกาสครบรอบ 200,000 Subscribe ซึ่งเมื่อตอน 100,000 เพื่อนๆหลายคนก็คงจะ ได้เสื้อไปใส่เล่นกันแล้วนะครับ แล้วก็ มีการร่วมสนุกอะไรต่างๆเพื่อที่จะแจกเสื้อ ร่วมสนุกทายปัญหาในคลิปนะฮะ เดี๋ยวพอครบ 200,000 เสื้อเสร็จก็จะมาเปิดเผยให้เพื่อนเห็น เพื่อนๆก็คงจะ ได้ร่วมสนุกกันเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ อาจจะ ให้กับคนที่สมัครเป็นสมาชิกนะช่องโดโด้พาเที่ยว ในแพ็กเกจที่
อืม
ถ้าแพ็กเกจใน
อืมอืม
อัตราที่ สูงนะครับก็จะแจกเสื้อฟรีเลยส่วนแพ็กเกจ
ต้มปลา
ลำดับถัดๆไปก็อาจจะซื้อในราคาพิเศษราคาทุนนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามดู ผมอาจจะถ่ายทอดสดหรือว่าบอก แจ้งข่าวสารกับเพื่อนๆในคลิปต่างๆนะฮะเพื่อนๆติดตามไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ในระหว่างการผลิตอยู่ แล้วก็หน้าการ์ตูนนั่นนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของ การเป็นสมาชิกของโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
มาม่า
จะเห็นตัวการ์ตูนที่มีหน้า มีหลายสีมีอิริยาบถต่างๆกัน ก็จะเอาไว้ ให้ เป็นสัญลักษณ์ของสมาชิกที่ ตามระยะเวลานะครับที่ทาง YouTube เขาทำเอาไว้ให้ นะฮะก็มีระยะเวลาอยู่กันนานๆก็จะเป็นรูปหนึ่ง
ครับ
ครบกี่เดือนก็จะเปลี่ยนแปลงรูปสัญลักษณ์ไปแล้วก็สัญลักษณ์พวกนี้ก็จะใช้อยู่ในตอนที่เพื่อนๆแชทตอนที่เพื่อนๆอาจจะ คอมเมนต์เข้ามาก็มีจะสัญลักษณ์ว่าเป็น คอมเมนต์ของสมาชิก นะครับ หลักเกณฑ์อะไรต่างๆก็เพื่อนๆลองไปกดปุ่มสมัครนะฮะแล้วก็ลองดูหลักเกณฑ์ต่างๆที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องโดโด้พาเที่ยวอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังทำอีโมจิด้วยฮะ เดี๋ยวก็จะมีอีโมจิอีโมจิก็คือเหมือนกับสติกเกอร์ไลน์นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้ตอนแชทคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาไว้ใน ไลน์ด้วยนะเดี๋ยวขอศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ว่าถ้าเอาไปไว้ในไลน์จะต้องทำยังไงนะครับ อาจจะเพื่อนๆอาจจะสนับสนุนด้วยการไปซื้อสติกเกอร์นะครับหรือว่าถ้าสมัครสมาชิกก็ได้สติกเกอร์ ที่เป็นตัวการ์ตูนของโดโด้นะครับ เอาไว้ใช้ ในตอนแชทคุยกันในช่อง YouTube นะครับ จะหมดแล้วอ่ะ ครับงั้นก็ คลิป ต้มข่าไก่คงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดครับหวัดดี FC ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย